ครับก็ธรรมะสวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาทบทวน เรื่องเรื่องสี่ระยะอารมณ์ก่อนตายนะครับ หนึ่ง ระยะแรก เป็นระยะที่ธาตุดินเริ่มสลายตัวกลายเป็นน้ำ ผู้ตายจะรู้สึกว่าอ่อนระโหยโรยแรงไม่มีแรง การมองเห็นสิ่งต่างๆจะเริ่มเสื่อมลง มองอะไรอะไรก็ไม่ชัดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดูมืดมัวไปหมด ทุกอย่างที่เห็น เหมือนกับมองไปกลางถนน ขณะที่แดดจัดๆ ภาพต่างๆจะเต้นระยิบระยับเต็มไปหมดนะครับ อันนั้นคือระยะที่หนึ่ง ระยะที่สองก็คือระยะที่น้ำจะกลายเป็นไฟ ช่วงนี้นั้นน้ำในร่างกาย ก็จะเริ่มแห้งลง จะรู้สึกว่าชาชาตื้อๆ เริ่มหมดความรู้สึก จะไล่จากปลายเท้าขึ้นมา ประสาทหูเริ่มไม่รับรู้ ก็คือเริ่มไม่ได้ยินเสียง มองอะไรอะไรมองไปทางไหน ก็เห็นแต่เป็นกลุ่มหมอกกลุ่มควันนะครับ ระยะที่สาม ระยะนี้ไฟก็จะเปลี่ยนเป็นลม หูจะไม่ได้ยินอะไรอีกเลย จะรู้สึกหนาวจับใจ ความรู้สึกนึกคิดต่างๆ จะหยุดลงหมดนะครับ ลมหายใจก็จะอ่อนลงเรื่อยๆ อ่อนลงเรื่อยๆ จมูก ก็จะเริ่มไม่รับรู้สึกเรื่องกลิ่นนะครับ ก็คือ จมูกไม่รับรู้กลิ่นอีกต่อไปแล้ว แล้วก็ระยะสุดท้ายก็คือระยะที่สี่ ก็คือธาตุลมจะเปลี่ยนเป็นอากาศธาตุ ตอนนี้จิตเจตสิกทุกอย่าง จิตเจตสิกทุกอย่าง รวมถึงการหายใจก็จะหยุด พลังงานทั้งหลายที่เคยไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ก็จะไหลหวนทวนกลับคืนไปสู่ระบบประสาทส่วนกลางทั้งหมดนะครับ ลมหายใจหยุดพลังงานทั้งหมดหยุด ระบบประสาทส่วนกลาง หยุดลิ้นแข็ง ไม่รับรู้เรื่องรสชาติใดๆ ความรู้สึกสัมผัส ที่เคยว่าอยากได้โน่นอยากได้นี่ความรู้สึก อย่างนั้นอย่างนี้ต่างๆนะครับ ที่เคยมีก็หมดไป มีความรู้สึกเหมือนกับอยู่กับแสงเทียนที่กำลังลุกโพลงอยู่เท่านั้นเอง ตอนนี้นะครับแพทย์ก็จะบอกว่าถึงแก่กรรมแล้วก็คือตายแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็จะคุยกันต่อว่า เมื่อเราตายไปแล้ว ตามคติของเราชาวพุทธ มันก็จะมี การไป หรือว่าในเรื่องของการตาย อยู่สองอย่าง อยู่สองลักษณะ นะครับ ก็คือตายอย่างสมบูรณ์ตายอย่างมีที่พึ่ง คนที่ใกล้ตาย นะครับก็จะรู้สึกว่าไปอย่างสงบ ส่วนคนที่ตายอย่างไร้ที่พึ่งก็คือ จะมีความกลัดกลุ้มยุ่งเหยิงในจิตในใจ เรียกว่าจิตวิการนะครับหมายถึงว่าจิตจะเกิดความ ปวดร้าวทนทุกข์ทรมานเพราะยังยึดติดอยู่กับหลายเรื่องนะครับหรือเรียกว่า ไม่ยอมตายทั้งๆที่จะต้องตายนั่นเอง ก็คือจิตใจยังติดข้องอยู่กับความยึดถือต่างๆในทรัพย์สินเงินทอง ห่วงใยในลาภยศสรรเสริญที่ตนเองเคยมีนะครับ มีความวุ่นวายสับสนฟุ้งซ่านนะครับมีความ ดูหมิ่นถิ่นแคลนไม่สามารถที่จะ ลำลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัยหรือว่าไม่มีศาสนาในใจนั่นเองนะครับ ฉะนั้นบุคคลเหล่านี้เขาเรียกว่าตายอย่างอนาถาตายอย่างไร้ที่พึ่ง แต่ถ้าว่าการตายอย่างสมบูรณ์ด้วยที่พึ่งนั้นก็หมายความว่า คนใกล้ตายมีสติมีอารมณ์ที่ผ่องใส ไม่สะทกสะท้านหวั่นไหวต่อการตายที่กำลังจะเกิดขึ้น และซาบซึ้งในวิธีของมรณกรรม โดยยึดหลักสี่ประการนะครับก็คือ หนึ่ง มีอารมณ์เฉยๆวางเฉยซาบซึ้งถึงกฎธรรมดาแห่งความตาย สอง ซาบซึ้งถึงสภาพการของสิ่งต่างๆในโลกนี้ ล้วนไม่เที่ยงไม่มีแก่นสาร ควบคุมอะไรไม่ได้ทั้งนั้น สาม รำลึกถึงบุญกุศลตัวเอง รำลึกถึงบุญกุศลกรรมที่ตัวเองได้เคยกระทำมาในชีวิต แล้วก็จะเกิดความปีติมั่นใจในทางที่ตัวเองจะไป สี่ ก็ยึดมั่นเอาคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอยู่ตลอดเวลาจนสิ้นลมหายใจ นี่แหละครับการตายก็มีอยู่สองลักษณะนะครับก็คือตายอย่างมีที่พึ่งและตายอย่างไร้ที่พึ่ง ฉะนั้นแล้วการฝึกตายก่อนตายเนี่ยนะครับจึงเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญ เราชาวพุทธก็จำเป็นต้องทำให้มันสนุกเสีย ให้มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นน่ายินดีนะครับก็จะทำให้ความทุกข์ในระหว่างมีชีวิตอยู่นั้น ลดน้อยถอยลง เมื่อถึงเวลาจริงๆที่เราต้องจากโลกนี้ไป ก็จะไม่ตกใจไม่ตื่นเต้นไม่รันทดไม่เศร้าหมองไม่ทุกข์ทรมานเพราะความกลัวและความไม่ต้องการที่จะตายจากไปนะครับ สำหรับเราชาวพุทธที่ฝึกหัดปฏิบัติธรรมในสาระแก่นสารของพระพุทธศาสนาจริงๆนะครับไม่ใช่แค่ ทำบุญแล้วก็ปรารถนานึกแค่ว่าจะต้องไปสวรรค์เท่านั้น แต่การปฏิบัติถึงแก่นธรรมที่แท้จริง เพื่อให้เราเข้าใจในขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นเหตุปัจจัยอิงแอบอาศัยซึ่งกันและกัน อาศัยกันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปล้วนไม่เที่ยงเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตา ไม่มีความแน่นอนเปลี่ยนแปลงและทรุดโทรมท้ายที่สุดก็แตกดับไป แล้วก็ในระหว่าง ที่จะถึงตรงนั้นนะฮะขันธ์ห้าจะแปรปรวนและจะทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เราจึงควรจะเตรียมตัวและเตรียมใจไว้ตั้งแต่วันนี้นะครับเพราะว่าเมื่อความตายมาถึง วันนั้นเราก็จะได้ไม่ทุรนทุรายและตายอย่างมีสติและรู้เท่าทันความตายนี่แหละครับถือว่าเป็นสุดยอดของการมีชีวิตอยู่นั่นเอง